อ่ะสำหรับคลิปของ Star วี ไอ พี กาชาดประตูชัยนะครับผมวันนี้ก็ มีมาฝากเหมือนเดิมนะครับผมก่อนอื่นมาดูผลเมื่อวานกันก่อน Star วี ไอ พี นะครับ เอ่อแปดหนึ่งสี่สามศูนย์โอ้ยศูนย์แปดแปดสองแปดไม่มานะครับ ศูนย์แปด สี่สามศูนย์นะครับเข้าเด่นศูนย์ ตาวีนะครับ ส่วนกาชาดนะครับห้าสี่ห้าสองสอง อันนี้หลุดนะครับ ประตูชัยนะครับศูนย์หนึ่ง หกแปดสองโอ้ยหกสองไม่มาเกือบสามตัวนะครับ หกแปดสองนี่มีเข้า หกสองหกสามอุ้ยถ้าจับแปดสองหกนี่แหลมเลย ประชาชนเอ่อสันติภาพก่อนสันติภาพหกห้าสามเก้าศูนย์เอาหลุดจนได้นะครับ มีสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับไปเลือกสี่กับเจ็ดประชาชนหกสามเจ็ดศูนย์แปดเนี่ยเจ็ดศูนย์แปดอยู่ไหน ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดอยู่นี่หมดเลยโอ้โห เข้าโอ้มีสี่สามห้าสามมาหกสามเอาเข้าไป เอาเข้าไปเมื่อวานนกกระทืบอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> ส่วน extra ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายที่ extra อ่ะโดนอีกไหมโดนอีกไหม ห้าหกหกเจ็ดเก้าห้าหก เอาเข้าห้าหกเลยนะครับเข้าคู่เลยนะครับห้าหกตัวเน้น นี่ไงวันก่อนผมไม่จับศูนย์หนึ่งนะมันออกสามศูนย์หนึ่งเห็นไหมที่มันเด่นศูนย์กับหนึ่งอ่ะ ผมไม่ได้จับให้มันอ่าเมื่อคืนก็เลยจับห้าหกให้ด้วยนะครับ นะกลัวบางคนไม่จับนะก็เลยจับให้ห้าหก นะมาจริงๆนะครับพี่น้องก็เลขเด่นเนี่ยมันจะมาสองตัวเลยนะครับมันหลายรอบ เออเมื่อวานก็มาแค่นี้เองนะตรงหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็มาดีนะ เสียดายเสียดายเมื่อวาน อ่ะลองดูกันวันนี้นะครับว่าจะกลับมา ปังกันไหมสักสามกระดาน ก็ยังดีนะครับ ไปดู Star วี ไอ พี เอ่อ Star วี ไอ พี นะครับวันนี้เด่นที่ แปดกับศูนย์นะครับตัวเจาะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง ศูนย์เก้า ศูนย์สอง สามตัวนะครับ ศูนย์แปดเก้าเน้นแปดก็แล้วกัน แปดเก้า แปดศูนย์นะครับ แปดเก้า แปดศูนย์ ศูนย์เก้าครับโอเค กาชาดนะครับเด่น เจ็ดแปด ตัวเจาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สามตัวนะครับ วางไว้ที่สี่สองเจ็ด เห็นกาชาดมาตัวนี้บ่อยนะครับ สี่สองเจ็ดก็แล้วกัน เน้นที่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาเลย เอา เจ็ดสามแล้วกันครับ ประตูชัยนะครับ เด่นไปที่ สองสามนะครับ ตัวเจาะ สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สามตัวนะครับ สามตัว เจ็ดสองหก สองหก สองเจ็ด เน้นสองนะครับ สองหก สองเจ็ด แล้วก็ สามหก สันติภาพนะครับ เด่นที่ สองกับสามเหมือนกันนะครับ ตัวเจาะ สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า สามตัวนะครับ สอง สาม เจ็ด วิวันนี้มันมี สอง เจ็ด สาม เจ็ด เยอะนะ เน้นที่ สาม สาม เจ็ด สอง เจ็ด สอง สี่ ประมาณนี้ สาม เจ็ด แล้วก็ สามเก้า ทีนี้ไปดูประชาชนนะครับ ประชาชนเด่นที่ แปดเก้า ครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สามตัวนะครับ สี่แปดหก เน้นแปด แปดหก แปดสี่ แปดห้า อ่ะ ไปต่อที่ Extra นะครับ Extra ปิดท้าย เอ่อ Extra นะครับ จะเด่นไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับตัวเจาะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เก้าหนึ่ง สามตัวนะครับห้าเก้าสองเม็ดเดียวแตก ชุดนี้เลยเน้นเก้านะครับ เก้าสอง เก้าห้า เก้าสอง เก้าห้าแล้วก็ ศูนย์สองนะผมมองไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคใครที่ลุ้นอยู่ก็ ขอให้โชคดีนะครับกับทุกแนวทางก็แล้วกันนะครับโชคดีครับ